เดี๋ยวตอนเย็นใช้ต่อ
พิมพ์ปิดน้ำด้วยค่ะ ปิดน้ำค่ะ ค่ะ ระหว่างแปรงฟันต้องปิดน้ำด้วยเปลือง อย่าฟุ่มเฟือยสิคะ น้ำทุกหยดมีค่านะ
หลอดนี้สองปีแล้วเข็นออกมาให้หมด นี่ไงได้แล้ว อู้ยยังกันแต่ เก็บไปใช้พรุ่งนี้ดีไหม เอออย่าดีกว่า โอ้ยเค็ม
จะใส่เสื้อตัวไหนลูกฮะเลือกมาเร็ว
อ่า ไม่รู้ว่ามีแต่เสื้อเก่าๆทั้งนั้นเลย
เก่าอะไรใหม่ๆทั้งนั้นที่มันไม่ได้เก่ามากอย่างตัวนี้ก็ไม่เก่าเอาตัวนี้มาเนี่ยเมื่อก่อนใส่บ่อยเอาไหม
โอ้เคมูลตัวนี้ทิ้งไปเถอะมันมีรูตรงแขนนี่เห็นไหมอ่ะ
มีรูตรงแขนไหน
นี่อ่ะเคมูล
อุ้ยรูนิดนึงสงสัยโดนไข่เจียวไข่ดาวกัดแน่เลยเนี่ย
ไม่เอาเราทิ้งไปเถอะเคมูล
รูเท่าหูใส่ไปทอแมวถ้าไม่เห็นลูกจะทิ้งได้ไงไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้งเดี๋ยวแม่ซ่อมให้เดี๋ยวแม่ซ่อมให้ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีรูแน่นอน
โอ้เคมูลตัวนี้คอมันย้วยแล้วใส่แล้วคอมันย้วยอ่ะ ทิ้งไปเหอะแคมูล
คอมันย้วยเอาเมื่อก่อนไม่เห็นว่าเลยไม่ทิ้งค่ะยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะไม่ชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้
นี่อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เกล็ดน่าจะอยู่ครบ ใส่แล้วมันเก่าทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้เก่าไม่ได้อะไรเลยมันใช้ยังใช้ได้อยู่น้องพิมพ์ทำไมไม่รู้จักประหยัดฟุ่มเฟือยจริงๆเลยทำไมฟุ่มเฟือยแบบนี้อ่ะอ่ะวันวันนี้ใส่ตัวนี้ละกันเนี่ยตัวนี้เพิ่งซื้อมาจากฮ่องกงนะดูซิจะติอะไรเขาอีกรู้สมูทไหม ไม่ฟุ่มเฟือยหรอกเสื้อยังใช้ได้ไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนก็ยังใส่ได้อยู่จะมาตินู่นตินี่ไปไปใส่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ก็ได้ค่ะ
อ่ะน้องพิมพ์ใส่เสื้อตัวไหนคะวันนี้อ้าวใส่ตัวนี้อีกละเสื้อกีฬาสีตั้งแต่ปีปสองอ่ะทำไมชอบใส่จังเลยตัวเนี้ย
คะ ก็ก็มันยังดีอยู่เลยนี่คะเนี่ย
เนี่ยแม่ซื้อเสื้อมาให้ใหม่เนี่ยแม่หยิบมาวางตรงเนี้ยไม่เอาหรอ
ไม่เอาค่ะเก็บมันยัง smooth อยู่เลยเนี่ยค่ะเคมูลจะเก็บไว้ก่อนมันเสียดายค่ะ
ซื้อมาก็ต้องใส่สิเสียดายอะไร
เสียดายดูเก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้
กลัวมันเก่าอะเหรอ
อืม
โถซื้อมาก็ใส่เดี๋ยวหนูโตเกินใส่ไม่ได้นะเสื้ออันเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนวันหลังวันนี้ยังไม่ใส่ใส่ตัวนี้ก่อนแม่อุตส่าห์ซื้อมาให้
ก็ก็ได้ค่ะ
อื มโอเคไม่รู้จะประหยัดไปถึงไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วแล้วทำไมแกะอะไรมากมายเนี่ย
เอาก็เออ
นี่สามถุงแกะทำไมสามถุง
ก็มันเหลือแต่แอลมอนด์แล้วค่ะเด็กจิ๋วไม่ชอบแล้วอันนี้มันก็ มันไม่ใช่รสที่เด็กจิ๋วชอบค่ะเด็กจิ๋วชอบมันนี้
โอ้ตายแล้วเปลืองมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลายถ้วยนะถ้วยนะอะไรมั่ง
เอาก็อันนี้ มันอืดแล้วอะค่ะ
ก็ดูหนูเทมสิทำไมหนูไม่เททีละน้อยล่ะหนูเททีพรวดอย่างเงี้ยมันก็อืดสิ
ก็มันอร่อยอย่างเงี้ย
ก็ต้องกินให้หมดไหมไม่ใช่แบบมันเหลือๆแบบนี้แล้วนมทำไมเนี่ยเปิดมากมายทำไมเนี่ยเหมือนกันนี่ลูกอย่างนี้ฟุ่มเฟือยนะลูกรู้ไหมคะ
โอเคค่ะ
ว้ายแย่จังเลยอ่ะ
มืออ้าถุงให้หน่อยค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะมันหมดแล้วเนี่ยอุ้ยเหลือนิดเดียวเองเป็นผงผงหนูทำอะไรอ่ะเอากรอกทำไมอ่ะเอานมใส่ไปทำไมลูก
ไม่ได้ค่ะ
อย่าบอกนะว่าจะกุ๊กกุ๊กนั่น หูยจะประหยัดมัธยัสถ์เกินไปไหมมันเหลือแค่เป็นผงผงเนี่ยถุงใหม่ก็ได้เมื่อกี้แม่กินไหมยังแกะถุงใหม่แล้วเลย
ยังไม่หมดเลยค่ะเนี่ยเทออกมายังได้อยู่เลย
โห เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเนี่ย มันเลอะหมดละ
เห็นไหมยังเหลืออยู่เพียบเลยค่ะเคมู
อ๋อไอ้กระจิตเดียวเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ตายแล้วอ่ะไม่ต้องขนาดนี้นะคะ
เออนั่นแหละค่ะมันจะได้หมดหมดไงคะ
ทิชชู่มาเช็ดเร็วๆนี่เดี๋ยวหยดแล้วทำอะไรคะ
อุ๊ย
ทำอะไรลูก
เช็ดไงคะ
อุ้ย มันจะเกินไปไหมน่ะหนึ่งเซนติเมตรยังไม่ถึงหนึ่งตารางเซนติเมตรเลยลูก เราจะแวะซื้อขนมนิดหน่อยทำไมต้องเอาตะกร้ามาด้วยจะซื้ออะไรมากมาย
โหมันต้องเยอะแค่มูล
โอ้ยเอานิดหน่อยพอบอกให้กินขนมนิดหน่อยเอาเอาอะไรเลือกเอาค่ะ
เละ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 นี่เด็กจิ๋วชอบรสนี้
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเอาสองอันนะลูก
อันนี้สำหรับกินวันนี้อันนี้สำหรับกินพรุ่งนี้ไงคะของเคมูลเขาอุตส่าห์ทำมาต้องรอให้เขาทุกรส
อ่ะหนูจะเข้าเซเว่นมาทำอะไรคะเนี่ย
เอามาซื้อข้าวค่ะ
มาซื้อข้าวทำไมก็เดี๋ยวสั่งให้ข้าวเย็นน่ะเหรอ
ไม่เป็นไร มันแพงแค่มันเอามาม่าดีกว่านี่มาม่า
แล้วหนูจะกินอะไร มาม่าเหรอ
อืมถ้วยมันแพงอ่ะ
เนี่ย สิบสามบาท
มันไม่คุ้มนี่เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดู
อะไรคะ
หกบาทเองแค่มูล
หก แต่มันเป็นห่อนี่มันเป็นถ้วยไง
มันอิ่มเหมือนกัน
จริงเหรอ
แค่มันแบบดัดแปลงมันอิ่มเหมือนกันแล้วที่ถูกกว่าตั้งเยอะนี่สิบสามนี่หกบาทเองแคมูล
หรอโอ้ใช่จริงด้วยอะปริมาณเท่ากันเลยหกสิบกรัม
ใช่ อันเนี้ยห้าสิบห้ากรัม
อ่าห้าบาทห้าสิบ
ส่วนอันนี้หกสิบกรัมนี่เฉลี่ยแล้วเท่าเท่ากัน
หกสิบกรัม อุ้ยหกสิบเจ็ดกรัม
หกสิบเจ็ดเอานี่แหละค่ะหนึ่งห่อไปกลับบ้าน
เดี๋ยวสิเอาน้ำไหมเอาน้ำอะไรไหมเอาน้ำนมไหม
มาม่าก็ไปกินน้ำน้ำน้ำกล่องที่บ้านก็ได้ค่ะ
เอาแค่นี้เหรอ
อืมเอาแค่นี้แหละมา
อุ้ยพิมพ์กินแบบนี้ไม่ได้นี่น้องพิมพ์ทำไมกินแบบนี้มันเหลือเนื้อเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยตั้งครึ่งหนึ่งเหมือนกินแมงอย่างละครึ่งชิ้นครึ่งชิ้นครึ่งชิ้นน่ะแต่เนี่ยซาลาเปาอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยลูก
ก็ไส้มันหมดแล้วนี่คะ
ทำไมกินแต่ไส้อ่ะ
มันเหลือแต่แป้งมันเยอะค่ะแป้งมันเยอะเข้ม
หูยซาลาเปาเจ้านี้ปกติเขาให้ไส้เยอะจะตายกินแล้วมันก็พอดีกันเป๊ะอ่ะขนมที่เพิ่งซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้เยอะแยะอยู่ไหนอะคะ
ก็กินหมดไปแล้วค่ะ
หมดนั่นเลยเหรอ
ค่ะก็กินแล้วก็ทิ้งไปเพราะว่ามันไม่อร่อยค่ะ
อะไรมันเยอะมากเลยนะลู
ก็ชิมชิมแล้วไหนไม่อร่อยก็ทิ้งไปไงคะเคมูลนะคะ
หนูรวยมาจากไหนอย่างเงี้ยฟุ่มเฟือยไม่รู้จักประหยัดเงินน่ะใช้ไม่ได้ค่ะลูกหนูจะต้องอดกินพวกขนมเนี่ยขนมที่ซื้อจากเซเว่นขนมกรุบกรอบเนี่ย
อืม
อดเลยห้ามกินไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนจนกว่าจะสำนึกได้ใช่ เป็นไงคะกินมาม่ามื้อนี้อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
ฮะอาหารค่ำของหนูราคาหกบาท
อร่อย อืมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุ้มมากค่ะ
คุ้มไหมคะ อิ่มไหม
อิ่มอร่อยมากค่ะ
อิ่มอร่อยมากโหแล้วจะเหลือน้ำไว้ทำไมเยอะแยะเนี่ยหืม
อือหือเอาไว้คลุกข้าวพรุ่งนี้ค่ะ
คะ เฮ้ย
เดี๋ยวกินเสร็จนะคะกินเส้นให้หมดแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็น
อืม
แล้วพรุ่งนี้ก็เอาใส่ไมโครเวฟแป๊บเดียวแบบประหยัดแล้วก็ใส่ข้าวสวยกินอร่อยค่ะ
อือหือ หืมแม่ว่ามันเยอะไปนะลูก
เดี๋ยวเอาไป แช่กับช้อนไว้เลยพรุ่งนี้จะได้กินเทใส่
ไม่ล้างช้อนด้วย
ข้าวเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำยาไงคะแล้วก็น้ำทุกหยดมีคุณค่าค่ะเคมูลเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
เอาโอเคเอา แต่แม่ว่ามันตะหนีไปนิดนึงอะลูก
เราลงกระดาษกินขนม
ตื่นแล้วค่ะตื่นอันนั้นในละคร
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าจบไปแล้วนะคะละครประหยัด vs ฟุ่มเฟือย
ผู้เฟือย
ดูซิว่าอันนี้เป็นละครนะคะเป็นละครน้องๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งเม้นว่าแบบ
อย่าเพิ่งคอมเมนต์ว่าแบบ
อุ้ยทำไมน้องมิมนิสัยไม่ดีเลยฟุ่มเฟือยจังเลยหรืออะไรเงี้ยเราเป็นละครที่เล่นให้ดูเฉยๆ
อย่าเพิ่งค่ะ ใจเย็นๆใจร่มๆใจเย็นๆใจไม่เย็นแต่ใส่ตู้เย็น
จะร่มๆอ่ะรู้จักคำว่าจะร่ม ก็คือว่าเราเล่นให้ดูก็คือเมื่อกี้ทั้งสองแบบคือสุดขั้วมาก
สุดมากประหยัดก็ประหยัดเกิ
ประหยัดก็ ประหยัดเวอร์อ่า
นฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยเกิ
ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยเวอร์
น
แล้วเด็กที่ประหยัดที่เมื่อกี้น้องพิมพ์เล่นน่ะเด็ดมาหนึ่งตารางเซนติเมตรแล้วเช็ดไอ้นั้นมันก็เวอร์ไปอ่ะเออแต่ว่ามันจะมีคนที่ประหยัดอยู่คนหนึ่งในบ้านเราเนี่ยคือป๊าป๊าเดี๋ยวคนอื่นก็จะเห็นว่าเอ้ยป๊าซื้อโมเดลป๊าอะไรเงี้ยราคาแพง
เวอร์ ป๊า จริงๆแบบว่าบางคนไปคือแบบป๊าซื้ออะลงทุนซื้อเยอะแบบซื้อโมเดลซื้อกันดั้ม
ซื้อข้อสะสมอ่ะ
ใช่แต่เวลาใช้เขาใช้ประหยัดอย่างวันนั้นเราป๊าซื้อผัดผัดผักคะน้าใช่ไหมคะ
ใช้ชีวิต คะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็มและเสร็จแล้วปลากินผักหมดเลยเหลือปลาเค็มไว้
เหลือน้ำมันกับปลาเค็มเพราะว่าเวลากินอ่ะมันจะเค็มใช่ไหมเราจะไม่ค่อยกินปลาเค็มเราจะกินแต่ผัดผักกินแต่ผักเป็นหลัก
เหลือน้ำมันกับปลาเค็ม อ่ะแล้วเก็บตู้เย็นไว้นะคะวันรุ่งขึ้นป๊าไปซื้อผักอ่ะ
ผักคะน้ามา
ผักคะน้ามาแล้วก็มาผัดใส่กินอีกรอบ
เออได้
เออผ่านได้แค่สามวันเนี่ย
ทำได้ตั้งสองวัน
เออทำได้สามวัน
เขาทำจริงๆนะแล้วทิชชู่อ่ะก็พับไปพับมาแล้วเวลาแม่บางทีหยำเห็นไหมเราด่าแม่ประจำเลย
จริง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  พับไป เรา หวังเออป้ากับป้าชอบด่าแม่กับหนูว่าแบบใช้ทิชชู่เปลืองต้องพับอย่างนี้พับอย่างนี้พับอย่างนี้เออ
ใช่พับสิมันจะได้กลับด้านไปมาสรุปค่ะน้องๆเป็นแบบไหนกันคะแบบ
ติ๊กตักติ๊กตัก
ฟุ่มเฟือยหรือแบบประหยัดสุดขีดแต่แม่ว่าทั้งสองแบบไม่ดีทั้งคู่เลยมันตึงสุดขั้วเกินไปเราควรจะเดินทางสายกลางใช้ก็คือใช้ให้มันพอดีพอดี
ใช
พอดีพอ่ดีทุกอย่างก็คือพอดีก็คือดีที่สุดใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าต้องเอามาม่าไปแช่เย็นคลุกกับข้าวอีกวันหนึ่งมันไม่ได้อะน้ำมาม่ามันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าปลาเค็มไปยังพอว่าน่ะอืม
เออใช่ใช่ก็สารภาพนะคะบางอย่างที่ถ่ายมาวันนี้เด็กจิ๋วก็มีบ้างบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์